ความสุขคือการมีใครสักคนอยู่ข้างๆค่ะ
ความสุขคือมีบ้านของตัวเองครับ
ความสุขคือมีชีวิตที่สุขสบาย
เป็นที่รักของเพื่อนๆค่ะ
อยากทำอะไรก็ทำ ถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใคร
ธุรกิจโตเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย
ทำให้บ้านเมืองเจริญ
อยากมีความรักที่แท้ค่ะ
เลี้ยงลูกให้มีอนาคตที่ดี
ทำให้พ่อแม่มีความสุขค่ะ
ดูแลพ่อแม่ให้มีบั้นปลายชีวิตที่ดี
ได้ขึ้นสวรรค์